อ่ะมาดูตัวแรง
ตัวแรง
อ่ะเหลืองกับส้ม เหลืองกับส้มสองคันนี้ ปกติขายคันละ60,000เอาไปคันละ50,000พอ
คันละ50,000อันนี้เขาเรียกอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นรถ นิสสันเซฟิโล A31
นิสสัน
ตัวนี้ เครื่องเจ แอร์เย็นไหม แอร์เย็น นิ่มๆเลย ตัวนี้เป็น ช่วงล่างสกายไลน์ขับหลัง ตัวแรง
เครื่องเท่าไหร่นะครับ
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000
3,000 เครื่องใหญ่เลย
3,000 6 สูบ
โอ้โห
เครื่องเจครับ
มันกินน้ำมันไหมครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับ คือเราต้องพูดถึงความแรง ถ้าเกิดว่าเราต้องการความแรงเรื่องน้ำมันไม่ต้องไปพูดถึง เหมือนกับรถแรปเตอร์ผมอ่ะ
ครับ
5 กิโลลิตร แต่ว่าคันนั้นอ่ะ400แรงม้าอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ300แรงม้า
อันนี้ เครื่อง 3,000 เลยนะ
ลองดูไปรุ่น
มันมีน้ำมันอย่างเดียวใช่ไหมครับใช้น้ำมันอย่างเดียว
ใช้น้ำมันอย่างเดียว เครื่องนิ่มๆเลย
50,000 บาท
ท่านใดหาไปไว้สะสม สวยนะ
เหมือนยางล้อซ้ายจะแตกอยู่
ยางรั่ว
โอ้นิ่มดีครับ แต่ยางหน้า
ก็ยางรั่วเดี๋ยวปะให้ครับ ก็วันหลังก็ไปออกทริปเอาคันนี้ไปคันสีส้มไปแล้วก็คันเหลืองรถไฟฟ้าไปด้วยกัน
แอร์เย็นด้วย
รถคล้ายๆกันนะ
เกียร์ออโต้แล้วพี่ แอร์เย็นนะ ภายในครับ
ชวิต อันนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ ผ่านสับไปยังอยู่นะ
ผ่านสับใบ
ผ่านสับใบ ก็อะไรคูโบต้า3445มี อันนี้คอนท้าย34
34
ครับแล้วก็อะไรพวกรถเกี่ยว คูโบต้า DC 60ปากมีนิ้วสปริง
อันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ปาก60
ใช่ครับ แล้วก็ปั๊มตัวเดินช่วงข้างล่างมีแท็กมี
ตัวนี้
ใช่ครับ
60แยกอะไร
ครับ ตอนนี้ก็มีพวกผาน ลอตเตอรี่ก็ ขายเรื่อยๆครับออกเรื่อยๆ เคยมีลูกค้าเจ้าหนึ่งถาม ผมจะได้1,700ไป24มีแล้วนะครับ1,700ไป24ตาช้าง
ตัวไหนตัวนี้แหละครับ
ใช่ครับ ใส่50แรงขึ้น
1,700ใบ24
ใช่ครับ
ตัวนี้ มีราคาให้เลยไหมครับ
20,000ครับ
20,000 บาท
ครับ
ตราช้างด้วยนะ
ตาช้างครับ แล้วก็ผ่าน3 ผ่านบุกเบิก
DH 246
ผ่านบุกเบิกโค้งไป 24มี
ผ่าน 3 ตัวนี้
โค้งไป24ก็ใส่พวกรุ่น M ขึ้น M 5000ขึ้นไป หรือว่าใส่ L 50ก็ได้ แต่ว่า L 50ได้อยู่
กูสมจิต
อือฮึ แล้วก็ผ่าน3ไป24เอ้ย26มี
ตัวนี้
ใช่
3ใบ26
ก็มีเยอะครับอะไร หลากหลาย ต้องมาเลือกเอา
อันนี้คือที่สาขาหนึ่งนะครับ
ที่สาขาหนึ่งครับ ตู้แอร์10,000ครับตู้แอร์รถเกี่ยว
ตัว A
ตู้แอร์รถเกี่ยวคูโบต้า DC 7095ใส่ได้
ตัวนี้
คอมแอร์อยู่
นี่คอม 10,000 บาท นี่นะ
10,000 บาทเท่านั้น
อันนี้มันใช้งานได้เลยไหมครับ
ก็ถอดลงจากรถครับ
มาถอดอยู่นี่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยผมซื้อต่อเข้ามาแต่ว่าก็ถอดลงจากรถ
อ๋อเขาถอดไว้แล้ว
ใช่ตอนซื้อมา 15,000 หรือ 17,000เนี่ย
อันนี้ขาย 10,000
อ่าฮะ นี่โรตารี่ตาช้าง18182 F RX 182ตัวนี้ก็เอาไป 20,000
20,000
ใบสวยเลยใส่47ใส่ L 45
อันนี้ครับสวยๆเนี่ยอะไรอ่ะ
ตัวนั้นก็เป็นของ โชคชัย
โชคชัย
สีแดง
อันนี้กี่หมื่นครับ
ตัวนั้นก็ขายไป 25,000ครับตัวนั้นเช็คเรียบร้อย
25,000 อ๋อมาเช็คอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับอันนี้เช็คใหม่
เช็คเก็บสีแล้ว
ใช่
โรตารี่ยังมีอยู่หลายโลกอยู่นะครับ
ครับเมตร 8มี เมตร 8
เม็ด8หลายตัวเลย
ผ่าน6ไป24เอ้ยไป26
ผ่าน6ใบ26
อันนี้ผ่าน7อันนี้ผ่าน6
ผ่าน7
ครับ
อันนี้ใบเท่าไหร่26หรือเปล่า26
ไป 26ครับใส่ฟอร์ด ตัวนี้มันมากับ แท็กซี่
ครับ
อันนี้ก็ติดจองละ รถเกี่ยว
60ติดจอง อันนี้จบไปเท่าไหร่ครับราคา
100,000ครับ
100,000
ครับพร้อมใช้งาน อันนี้ก็ยังอยู่ วีออส
วีออส
พร้อมใช้งาน 50,000 ฝั่งทางนี้ก็ ช่างการ ลองเอาแบตมาใส่รถคันนี้ให้เฮียหน่อย
ยันมาช้างเหล็ก มิซู นี่น่าจะย้ายมาจากฝั่งโน้น
ใช่ครับ
ขยับมาแล้วนะครับเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆร้านแล้ว
เริ่มจะออกจากร้านแล้ว
อันนี้
ซาก DC 60
อ๋อ ตัวนี้แยก
มีตัวเดินมีช่วงล่างมีปากคอตู้ไม่มีเครื่อง ลูกค้าถามมาเยอะเลยคันนี้
มิซู
หรือใครอยากแยกอะไรก็มาเอาครับถังอุ้มมี ถังอุ้มเอาไปดัดแปลงใส่ DC 70ได้ ช้างเหล็กยังอยู่ครับ 35,000
ช้างเหล็ก 35,000
ยันมาก็ยังอยู่ 35,000 เหมือนเดิม
ยันมาฝั่งโน้นครับ ยันมา 35,000ช้างเหล็ก 35,000พี่อะไรบิ๊กฟุตล่ะครับ บิ๊กฟุต
ฮะ
40,000ใช่ไหมครับ
บิ๊กฟุต 40,000
40,000บิ๊กฟุตก็เคลื่อนมาทางนี้แล้วครับ ยังอยู่นะ 40,000 บาท KB มีเครื่องอยู่นะ 40,000ครับ นี่กันชน อันนี้ย้ายมาจากป่าแล้วมันเหมือนจะเป็น4ประตูครับ แล้วเขาก็ ปิดชุดหลังไว้40,000นะครับคันนี้
น้ำมันหมดหรือเปล่า เพราะตอนเอามาขับได้ปกตินะแต่ว่าจอดนานน้ำมันน่าจะขาดระบบ
น้ำมันหมดพี่ครับ
ฮะ น้ำมันหมด น้ำมันหมดของแค่
หมดพี่ครับ
โอเคไม่เป็นไร
ติ๊กมัน
ขายสัก 90,000 แล้วกันคันนี้
90,000
ครับ ขายเอาราคาทุน 90,000 บาทแต่ว่าเดี๋ยว ไล่น้ำมันให้เรียบร้อย DC 95 แยกอะไร DC 70 ตัวนี้ก็แยกอะไรนี่
70 95
ครับ แมคโครเอาไป 160,000ไป
160,000
รอบที่แล้วขายเท่าไหร่ 180,000 นะ
169,000
169,000
ครับ
อ้าว 150,000 ขายไป
150,000 150,000ถ้วน
โตต้าคาว30,000
คราว
20,000 20,000 20,000
20,000
ใช่ใครเอาไปทำอะไรก็เอาไป เล่มทะเบียนหาย ตอนนี้
หาเล่มไม่เจอแล้ว
อ่าฮะ
20,000
ใส่แล้ว
รถก๊อฟยังอยู่
รถกอล์ฟยังอยู่10,000
10,000น่าซื้อไปขับเล่น
ทีมงาน มาสตาร์ทบุญมาให้ฟังเสียงหน่อยเร็ว แต่หลายคนถามว่ามัน เครื่องติดได้ไหม
คันนี้เราไม่เคยลอง
อ่าฮะ
เหลือเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ก็ขาย200,000นะครับ
200,000
เดี๋ยวเปลี่ยนสายไฮดรอลิกให้ ระบบดีอยู่นะรถคันนี้
แค่เติมเลย เคลื่อนได้ไหมครับลองเดินได้ไหม
สายปั๊ม สายปั๊มตัวแตก
เดินไม่ได้เลย
ใช่
ต้องเปลี่ยนซ้ายก่อน
ต้องเปลี่ยนสายก่อน เซ็กคือตู้มั้ง ไอ้ตู้เงียบว่ะ ตู้เงียบ เด็กๆยกขาเด็กยกขา ยกขายกขา ยกส้นขาวยกส้นขาวยกส้นขาวยอมแพ้
ก็ใช้ได้นะ
โอเค6 ล้อเทรลเลอร์ คันละ50,000นี่2 คัน แล้วก็4 ล้อกลาง
สี่ล้อกลาง
ครับ
สองคันนี้คันละ50,000
ครับ คัน6 ล้อเทรลเลอร์ไม่มีทะเบียนแต่ว่าคัน4 ล้อมีทะเบียนอยู่
มีบันไดนะ
ครับ มีบันไดพร้อม เอาไปเช็คเอาครับ เครื่องจอดนาน
อันนี้แหละครับ
อันนี้4 ล้อเป็น4 ล้อกลาง
สี่ล้อ สตาร์ทติดไหม
NKR ไปต้องไปเช็คเหมือนกัน
ต้องไปเช็คก่อน
ใช่
50,000 บาท
คันละ50,000เอาคันละ40,000แล้วพอ
คันละ40,000
ใช่ อยากขายครับแต่ขายตอนนี้
หกล้อเทเลอร์ก็40,000
ใช่
สี่ล้อก็40,000
แมน ถูกต้องแล้วครับ มาเด้อพี่น้องเอ่ย อะไรรถเกี่ยวก็มี อยู่ที่นี้ก็ถอด
เกี่ยว 60
ทุกชิ้นแหละครับ60
มีหลายคันนะครับที่สาขาหนึ่ง
ที่นี่มีอยู่ 4-5 คัน แล้วก็ที่สาขา2ด้วย
สาขาสองก็มีเนาะ
ครับ
ไอ
หัวล็อกกี้แยกอะไรยกคันเอาไป 85,000 พอ
ยกคัน85,000
ครับ
เครื่องแตก
เครื่องแตกไม่มีทะเบียน ตามสภาพ แต่ว่าเอาเฉพาะหัวก็30,000
85,000 หัว30,000
ครับ แยกทุกชิ้นครับอยากได้ชิ้นไหนทักมา แต่ว่าเอายกคันไป 85,000
กระบะละครับ
กระบะก็เอา20,000
20,000บะสวยๆเลย20,000ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันสาขา2ครับ
ครับผม